ได้เวลาที่เรามาพบกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นวันสำคัญ ฟูชาแนล ฟูชาแนล สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน map ชินโด เย่โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิว ปราณจันทรานั่นเองนะครับ ชื่อก็จะมีอยู่ว่า Moon Kenjutsu เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียด skill เบื้องต้นกันเลยครับ ท่าที่ 1 นะครับ Crescent Rush ใช้ชิอยู่ที่ 15,000 cooldown 20 วินะครับ ท่าที่ 2 Crescent Harmon ใช้ชิอยู่ที่ 24,000 cooldown 25 วิ ท่าที่ 3 Dawn Breaker ใช้ 25,000 ชิ cooldown 25 วิ ท่าที่ 4 Crescent Blade Drive ใช้ 26,000 ชิ cooldown 26 วิ โอเคครับท่านผู้ชมต่อไปเราก็จะไปดู Part Action ของ skill กันเลย Let's go ของใครนะ คาคุอะไรสักอย่างเนาะ คาคุมิยะ ขอชม skill ที่ 1 หน่อยนะครับ skill ที่ 1 ปานจันทรามา โอ้โหล่วงเลยเฮ้ยทำไมนามิไม่ล่วงอ่ะ ทำไมคนนี้ไม่ล่วงอะครับ ทำไมไม่ล่วงครับ อ๋อแฮกเกอร์ อ๋อ เฮ้ยมายืนตรงนี้เขาอ๋อไปยืนเยี่ยวอยู่ตรงนู้นนะครับตรงนั้นนะ เดี๋ยวไปดูก่อนใครวะ ห้องน้ำก็มีไม่เข้าใครวะเนี่ย ลิงกิ้งโอเค เปลี่ยนมุมนะครับต่อไปจะเป็น skill ที่2เปลี่ยนตัว skill ที่2ไป เป็นท่าที่โวยวายมากเลยนะครับใช้ได้ มันก็จะฟันรอบตัวก่อนนะครับแรงพัดกระแทกไปอีกทีก็โดน damage ไปอีกในจังหวะนั้นด้วยนะครับ 2-3 จังหวะด้วยกันเลยนะครับโอเคต่อไป skill ที่3เรามาดู skill ที่3 skill ที่3ปานจันทรามา ชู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  โอ้โหท่านี้ก็ ดู damage ขึ้นรัวดีเหมือนกันนะ เป็นไงบ้างครับโดนกันแล้วลดไปกันประมาณเท่าไหร่ มองไม่ทันเลยมันเยอะจัดนะตัวเลขมันขึ้นถี่เหลือเกิน 23,000 เหรอ นี่ขนาดยังไม่ buff เนี่ย ต่อไป skill สุดท้ายท่าสุดท้ายแล้ว skill ที่ 4ปานจันทราไป วิ ปล่อยคลื่นไปเป็นกลมๆแล้วมันก็จะไปค้างอยู่ที่ คนที่อยู่กับที่แล้วโดนเป้าหมายช่วงนี้ก็ประมาณ 27,000เอาละอ่ะเดี๋ยวอีกทีนึงครับอีกทีนึงครับขอดูระยะหน่อยว่ามัน ได้ประมาณไหนนะแต่ท่านี้ดูเหมือนแบบมันพอเวลาใช้แล้วมันก็ค่อนข้างเร็วนะ ขออีกทีนึงครับ skill ที่ 4 เตรียมตัวจังหวะนี้แหละกำลังเผลออยู่ไป ขลุกอยู่กับตรงนี้นะไปขลุกอยู่กับตรงนี้นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขยับไม่ได้ด้วยใช่ไหม ก็จะมีประมาณนี้ครับผมการรีวิวปานจันทรานะครับให้กับเพื่อนๆได้รับชม ก็ขอขอบคุณนะครับคนที่อยู่ในเซิร์ฟนะครับมาช่วยกันรีวิวนะครับปานจันทรานะครับในคลิปนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่อยู่กันมาถึงตรงนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ